นี่ก็ดึกมากแล้ว เสียงอะไรกอกกอกแกกแกกตั้งนานแล้วเนี่ย ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
อ่ะฉันเองอ่ะ
นายทำอะไรอยู่เสียงดังชะมัดเลย
ฉันก็กำลังหาข้อมูลอยู่ดิ
หาข้อมูลอะไรของนาย
อ่ะหาข้อมูลนี่ไงฉันจะไปหาปลา
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กเสียงดังเกินไปแล้ว
คีย์บอร์ดไม่ค่อยดีอ่ะ
เสียงดังเกินไปเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอ ตอนนี้ดึกมากแล้วนะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วฉันได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นอนหลับพักผ่อนได้แล้ว พรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ไม่ต้องกลัวเลยพี่ฝนนอนไปก่อนเลยนี่ฉันได้ข้อมูลเกี่ยวกับปลามาแล้วปลาทูไม่ค่อยมีช่วงนี้ปลาหมอคางดำกำลังออกอาละวาด <laughs> ฉันจะไปจับมากินให้หมดเลย ว่าแต่ว่า ได้ข่าวว่ามาทะเลซากุระด้วยใช่ไหม นั่นไงฉันได้กินปลาเต็มไปหมดเลย แบบนี้ละก็ฉันจะได้กินปลาเต็มที่ทุกวันทุกวัน อยู่ทางไหนกันนะเดี๋ยวเดินลงไปก็รู้เอง ว่าแต่ว่า ปลาอะไรอยู่ตรงนั้นมีสีสีด้วย นอกจากปลาหมอแล้วยังมีปลาอย่างอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ข้างในนี้ ต้องมีของกินเยอะแน่ๆเลยฉันอยากกินปลาหมึกด้วยนะกุ้งก็ดีเหมือนกัน
ปลา
เดี๋ยว นี่ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำแต่เป็นปลาหมอสีเฉยเลย
ปลา
ปลาดาวไม่กินไม่ชอบไม่อร่อย
ปลา
เอาละฉันจะจับปลาพวกนี้แล้วก็ไปทำอาหารดีกว่า
ปลา
มาเดี๋ยวนี้เลยเจ้าปลา
ปลา
กระโดดลงมาให้ฉันจับหน่อยอย่าว่ายหนีขึ้นมาข้างบนสิ
ป่านนี้แล้วปุ๊กปิ๊กเขาหายไปไหนกันนะ
พี่ฝนหาอะไรอยู่อ่ะ
หาปุ๊กปิ๊กไงเขาหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้จนป่านนี้ยังไม่กลับมาปกติแล้วนะปุ๊กปิ๊กเขาจะกลับมาบ้านตอนเช้าแต่ว่าวันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วสองคนนี้เขามายืนทำอะไรอยู่หน้าบ้านพวกเราเนี่ย
คือว่าตอนนี้นะคะที่ทะเลน่าจะมีเรื่องแล้วล่ะค่ะ
มีเรื่องที่ทะเลอ่ะแล้วพี่สาวมาทำอะไรที่นี่ล่ะครับ
ก็มีเรื่องที่ทะเลฉันก็เลยจะต้องมาบอกพี่ฝนไงล่ะค่ะ
แล้วพี่ฝนจะเดินไปไหนไม่ไปทะเลอ่ะ
ก็นี่ไงจะต้องออกตามหาปุ๊กปิ๊กไปด้วยแล้วที่สำคัญนะแว่นตาที่รองอาจารย์ใหญ่ให้มาเขาส่งสัญญาณว่าปุ๊กปิ๊กมาทางนี้
บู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 
บอกว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่ามีแต่รอยเท้าปุ๊กปิ๊กอยู่ทางเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่อยู่นี่คือเสียงจากแว่น
เสียงจากแว่น
เสียงจากแว่นมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่านะ นี่ไงฉันเจอรอยเท้าแล้ว
หรือว่าแว่นนี่แปลภาษาโบ้ได้ด้วยเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือว่ารองอาจารย์ใหญ่เขาจะใส่คำสั่งพิเศษใส่เสียงปุ๊กปิ๊กมาให้แปลภาษาโบ้ละมั้ง
ฉันเป็นหน่วยประมวลผลกลางใช้ชื่อว่าปุ๊กปิ๊กหมายเลข01
ฮะปุ๊กปิ๊กหมายเลข01แต่เดี๋ยวก่อน นั่นรอยเท้าของปุ๊กปิ๊กนี่นา
ใช่แล้ว 100% เลยรอยเท้าของปุ๊กปิ๊ก
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ว่านายได้กลิ่นอะไรต่อจากนี้ไหมอ่ะ
บูบูบู เจ้าโบบอกว่าได้เป็นกลิ่นของทะเลแล้วก็มีกลิ่นปุ๊กปิ๊กลงไปในทะเลอ่ะ
ลงไปในทะเลอย่างนั้นเหรอ
ปุ๊กปิ๊กจะลงไปในทะเลทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หรือว่า พี่ฝนรู้แล้ว
อะไรของพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กจะต้องมาหาปลาแถวนี้อย่างแน่นอน
แล้วในตู้เย็นไม่มีหรือไงอ่ะ
ในตู้เย็นไม่มีแล้วปลาทูหมดตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อก็เลยจะมาจับปลากินเอง
ใช่ตอนนี้นะปลาทูไม่ค่อยจะมีปุ๊กปิ๊กก็เลยออกมาหาอาหารกินเองเลยมั้ง
แล้วสองคนนี้เขาตามเรามาทำไมอ่ะ
คือว่าที่ทะเลตอนนี้มีเรื่องแล้วล่ะค่ะ
เรื่องอะไรกันล่ะครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพี่สาวก็บอกว่าให้ฉันตามมาด้วย
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองไปถามคุณปลาดูดีไหม
ฮะ นั่นคุณปลาทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ปกติแล้วเขาจะอยู่ที่ทะเลลึกนี่นา
จริงด้วยพี่ยังไม่เคยเห็นปลาแบบนี้มาก่อนเลย
รอฉันด้วยค่ะรอฉันด้วยฉันบอกแล้วไงว่าตอนนี้ท้องทะเลกำลังมีเรื่องนะคะ
แล้วพี่ฝนจะคุยกับคุณปลารู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็พี่สาวของเราก็เป็นนางเงือกเขาอาจจะแปลภาษาได้นี่นา
อ๋อแบบนั้นนั่นเอง
คือว่าตอนนี้นะคะท้องทะเลมีเรื่องใหญ่โตมากแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีคนนะล้ำเขตล้ำเส้นเข้ามาแถวนี้เขาก็เลยมีเรื่องกันนะคะ
ล้ำเส้นเนี่ยนะ
หมายความว่าไงอะ
นั่นน่ะสิแล้วใครจะไปล้ำเส้นกัน
ล้ำเส้นล้ำเขตงั้นเหรอ
แปลกมากๆเลยนะแล้วถามคุณปาได้ยังพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะลองถามคุณปลาดูก็แล้วกันนะ
ถามเลยดิ
คุณปลาคะคุณปลาคือว่าเจอเจ้าปุ๊กปิ๊กแมวสีดำบ้างหรือเปล่าคะ
ปลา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 
เขาบอกว่ายังไงนะพวกเรา
เขาบอกไว้ว่ามีแมวมาไล่จับพวกเขาเสร็จแล้วก็ถูกจับตัวไป
ฮะมีแมวมาไล่จับเขา ก็เลยถูกจับตัวไปอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวก่อนนั่นเหมือนกับว่าพี่ฝนจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
อะไรของพี่ฝนนะ
นั่นไงมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาอยู่ฝั่งข้างหน้านู้นน่ะ
พี่ฝนก็ขึ้นมาก่อนที่พี่เอกลงไปไม่ได้อะ
บุ้ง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 
ทางนู้นท่าเรือไม่ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ไง พี่ฝนเจออะไรบางอย่างน่าจะเป็นบ้านของนางเงือกหรือเปล่า
บ้านนางเงือกอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
บ้านของนางเงือกความจริงแล้วอยู่ข้างใต้ท้องทะเลนะคะไม่สามารถขึ้นมาบนบกได้นอกจากจะมีเรื่องนะคะ
มีเรื่องเนี่ยนะครับ
มีเรื่องใช่แล้วล่ะค่ะนี่ยังไงล่ะคะอันนั้นคือบ้านของพวกเราที่อยู่ใต้ท้องทะเลสงสัยจะมีใครล้ำเขตเข้าไปก็เลยขึ้นมาบนบกแบบนี้นะคะ
แปลกดีมากๆเลยนะมีใครไปล้ำเขตนางเงือกแล้วนางเงือกถึงได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย
ไหนไหนไหนอ่ะ นี่ไงจริงด้วยมีบ้านแล้วก็นั่นคุณปลาลอยได้
พี่เอกว่านั่นไม่ใช่บ้านนะนั่นตู้ปลาแล้วแหละ
นั่นคุณปลาเขาเรียกว่าอะไรนะคุณปลาบินหรือเปล่า
ปลาบินเหรอ
ใช่ปลาบินไง
บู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 
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
จะไปไหนเนี่ยพี่ฝน
นี่ไงเดี๋ยวพาพี่สาวนางเงือกไปคุยกับเขาน่าจะเป็นนางเงือกเหมือนกันนะ
นางเงือกอ้าวแล้วนางเงือกเขามีแยกเผ่าพันธุ์ด้วยเหรอ
ก็มีนะคะก็จะมีที่เป็นนางเงือกที่อยู่ทางเขตเมืองซากุระแล้วก็เมืองบรูคเฮเว่นนะคะ
นางเงือกเมืองบูคิเว่นเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนเข้ามาอยู่ในเมืองซากุระแล้วก็มีนางเงือกในเมืองบรูคเฮเว่นอย่างนั้นเหรอคะ
ตามข้อมูลที่มีมานะครับนางเงือกมีมากกว่าเผ่าพันธุ์ที่พูดมาอีกนะมีทั้งนางเงือกที่มีหางเป็นปลากับนางเงือกที่มีหัวเป็นปลาด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันสามารถพูดคุยกับเพื่อนนางเงือกด้วยกันได้นะคะถึงจะมีเผ่าพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันก็ตามที
ปัญหาคือถ้าหัวเป็นปลาเขาหน้าตาเป็นยังไงครับเนี่ย
คือว่านอกจากมีเป็นปลาแล้วยังมีเป็นจระเข้ด้วยนะคะ
นั่นนางเงือกด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวก่อนนี่ไง ใช่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ก็คือเพื่อนนางเงือกของเราเองขอโทษด้วยนะคะคือว่าพวกเรากำลังออกตามหาน้องแมวที่มีชื่อว่าปุ๊กปิ๊กเขาผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อแมวตัวเมื่อวานนี่เองลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตของพวกเราด้วยนะ
ฮะแมวตัวเมื่อวานงั้นหมายความว่าปุ๊กปิ๊กนายอยู่ที่นี่หรือเปล่า ปุ๊กปิ๊ก ขอโทษด้วยนะคะคือว่าแมวของเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเขาคงจะหิวมาก เดี๋ยวก่อน นั่น พี่ฝนมองเห็นปุ๊กปิ๊กแล้ว
พี่ฝนมองเห็นปุ๊กปิ๊กอยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างหน้าตรงนู้นตรงปลาบินได้นั่นน่ะ
ช่วยด้วย
ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับล้ำอาณาเขตของพวกเราแบบนี้ไม่ได้
หมายความว่าไงเนี่ย
เราจะต้องไปหาเขาแล้วล่ะจะต้องช่วยปุ๊กปิ๊กออกมา
ต้องขี่จักรยานไปด้วยเหรอ
มาเร็วมาเร็วเข้า
แล้วพี่ฝนจะขี่จักรยานทำไมเนี่ย
นี่ไง จะได้ปั่นไปเร็วขึ้นไง
ช่วยด้วยพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเหรอ
ใช่แล้วฉันเข้ามาจับปลาแล้วเจ้าพวกนี้ก็จับฉันมาใส่ไว้ในตู้นี้เฉยเลย
งั้นหมายความว่า นายใช่หรือเปล่าที่ลุกล้ำอาณาเขตของเขาน่ะ
แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนอาณาเขตอ่ะ
ใช่แล้วล่ะครับเจ้าแมวปุ๊กปิ๊กนี่ลุกล้ำอาณาเขตของพวกเราเข้ามาในสถานที่ห้ามเข้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ฉันจะไปรู้ได้ไงฉันแค่เห็นปลาแล้วฉันก็ว่ายตามมาเท่านั้นเองอ่ะ
แต่ว่าแถวด้านมันเป็นอาณาเขตของพวกเรามีทั้งปะการังสวยงามถ้าเข้าไปด้านในนั้นแล้วก็จะทำให้ปะการังนะเขาเสียหายได้นะครับ
จริงด้วยครับ นี่นายไม่คิดจะพูดอะไรให้มากกว่านั้นหน่อยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าปุ๊กปิ๊กนายได้ผิดจริงๆใช่แล้วล่ะค่ะเขามาแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ผู้ชายคนนั้นนะดูหน้าตาดีจังเลยนะเธอ
ทำไงดีอะดูเหมือนว่าตอนนี้ปุ๊กปิ๊กเขาจะทำผิดจริงๆด้วย
แล้วเราจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงเนี่ย
เราจะต้องถามคุณปลาแล้วก็คุณนางเงือกก่อนว่าจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงแล้วก็จะแก้ไขยังไงดีนะ
ถามใครนะ
ถามคุณปลาแล้วก็คุณนางเงือกไง
แล้วจะถามยังไงคุณปลา
คุณปลาคะคือว่า ทำยังไงดีคะให้คุณปลาหายโกรธแล้วก็ปล่อยปุ๊กปิ๊กออกมานะคะ
ปลา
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 เขาบอกว่าช่วงเนี้ยอาหารมีค่อนข้างน้อยนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอาหารของเขาไม่ค่อยจะมีตอนนี้เขาหิวมากเลย
แล้วเราจะทำยังไงดีอาหารปลาไม่มี
จริงเหรอเขาหิวอย่างนั้นเหรอ
ในเมืองเรามีแต่อาหารมนุษย์นะ
งั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ความคิดอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ถ้าเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองซากุระล่ะก็ แล้วก็ขนมด้วย
อาหารที่ขึ้นชื่อ
แล้วก็ขนมด้วย
ขนมที่ขึ้นชื่อ
ใช่เพราะฉะนั้นนะตามพี่ฝนมาเร็วเข้า
อาหารอะไรล่ะที่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อของเมืองซากุระทุกคนจะต้องชอบแล้วก็อร่อยแน่นอน
อ๋อรู้แล้ว
รู้ว่ายังไงเลยก่อน
เลยแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เลยแล้ว เอาแล้วนะ
ที่เนี่ยนะ
ใช่มาถึงแล้วอาหารที่มีชื่อประจำเมืองของเรา
มีด้วยเหรอพี่ฝน
มีแน่นอน มาแล้วมาแล้ว
ขนมเค้กเนี่ยนะ
ใช่ขนมเค้กซากุระ
อ๋อเค้กซากุระเนี่ยนะ
ถูกต้องนี่ไงเดี๋ยวพี่หวันขอซื้อขนมเค้กหลายๆแบบโดยเฉพาะรสชาติของประจำเมืองซากุระนะคะ
ได้เลยค่ะขนมเค้กซากุระตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด10 ปอนด์นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะนี่ไงเห็นมะใครๆก็จะต้องชอบกินอย่างแน่นอน
ชอบกินทั้งหมดเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเอาไปให้ใครหรือเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้หมดนะคะ
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้า
บู
โบ นายขึ้นรถมาก่อนนะเดี๋ยวพี่หวนจะพาไปที่ทะเล
บูบูบู
เอาล่ะนะตอนนี้เราขับรถคุณเป็ดใกล้จะถึงแล้ว
คำเตือนหม้อน้ำรถเป็ดกำลังมีความดันที่สูงขึ้น
ฮะ มีความร้อนเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง
แย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนรถเป็ดไฟไหม้
คำเตือนไฟไหม้
มาแล้วเข้าเบอร์
บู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 
มาตามพี่ฝนมานะเดี๋ยวพี่ฝนจะนำขนมเค้กแสนอร่อยไปให้คุณนางเงือกรับรองได้เลยว่าเขาจะต้องหายโกรธอย่างแน่นอน
บู
นี่ไงนี่ไงมาถึงแล้วคุณนางเงือกคะพวกเรามีขนมอร่อยอร่อยรับรองได้เลยว่าจะหายหิวแล้วก็หายโกรธเจ้าแมวปุ๊กปิ๊กอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ขนมอย่างนั้นเหรอฉันไม่เคยกินขนมบนมนุษย์โลกมาก่อนเลยนะ
นี่ค่ะขนมเค้กแสนอร่อย
อือหืออร่อยมากอร่อยจนร้องเพลงออกมาเลย
อร่อยใช่ไหมคะ
ลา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 
<laughs> นี่ค่ะขนมเค้กแสนอร่อยค่ะ
ขนมเค้กแสนอร่อยอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอะไรเขาหายตัวไปเฉยเลย
อร่อยจนหายตัว
ขนมเค้กแสนอร่อย อร่อยมากเลยนะครับ
พี่ฝนปล่อยฉันออกไปได้ยัง
เขาหายไปแล้ว
ท่าทางก็จะอร่อยมากนะ
ขนมเค้กแสนอร่อยไหนจ๊ะ
นี่แหละจ้าขนมเค้กแสนอร่อย
งั้นฉันขอชิมก่อนอร่อยมากเลย
อร่อยจนกลับบ้านกลับเมืองกันไปเลยนะนั่นน่ะ
สุดยอดไปเลยตอนนี้คุณนางเงือกแล้วก็คุณทหารเขาหายโกรธพวกเราแล้วล่ะ
ทำไมเมื่อกี้ขับรถออกมาไม่รอ
<laughs> ไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้นะพี่ฝนทำขนมเค้กแสนอร่อยมาให้กับคุณนางเงือกทุกคนหายโกรธกันไปหมดแล้ว
เรื่องนั้นก็ดีจริงๆอะนะแต่ว่าปล่อยฉันออกไปก่อนได้เปล่า
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กนายทำความผิดเพราะฉะนั้นนายอยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกันอีกสักแป๊บหนึ่งนายค่อยออกมานะ
ฉันจะออกแล้วฉันไม่อยู่